สวัสดีครับพี่น้องอสม สวัสดีทายาทอสม ที่เป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย หรือว่าชื่อย่อคือฌกสอสม สมาคมฌกสอสม มีการประกาศจ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่ 1 รอบรับรองมิถุนายน 2568 สมาชิกเสียชีวิตที่สมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ครบถ้วน ทายาทเนี่ยส่งให้สมาคมระหว่างวันที่ 29 เมษายน ถึง 28 พฤษภาคม 2568 นะ ต้องส่งเอกสารครบถ้วนในเวลาที่ผมพูดถึงเนี่ย ถ้าส่งเอกสารมาหลัง 28 พฤษภาคม 68 ท่านก็รอไปรับรอบถัดไป โอเคนะ สมาคมได้ทำการจ่ายเงินสงเคราะห์จ่ายไปแล้วครั้งที่ 1 ในวันที่ 23 มิถุนายน 2568 สำหรับทายาทที่ส่งเอกสารครบถ้วนเท่านั้น ใครที่ไม่ครบก็รอจนกว่าเอกสารจะครบ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักได้และทำการจ่ายในครั้งที่ 1 นี้ทั้งสิ้น 520,227 บาท 66 สตางค์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยอดเงินที่หักได้ก็คือ 98% จำนวนสมาชิกที่ไม่สามารถจะหักเงินได้ก็ 28,511 คน ก็ยังถือว่าเยอะนะครับ ยัง 20,000 กว่าเกือบ 30,000 แต่โดยเฉลี่ยก็ถือว่ายังมีแนวโน้มลดลงตลอดนะ เพราะส่วนใหญ่ก็พ้นจากการเป็นสมาชิกภาพไปแล้ว จากเงินสงเคราะห์ทั้งหมดที่จริงทายาทควรจะได้รับโดยประมาณเนี่ย 531,346 บาท 96 สตางค์ ยังหักเงินไม่ได้จากสมาชิกอีกคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ย 11,119 บาท 30 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 2 นะครับ จ่ายไปครั้งแรก 98% ยังเหลืออีก 2% เนี่ยค้างอยู่ ของเงินสงเคราะห์โดยประมาณที่ทายาทจะได้รับในเดือนรับรองมิถุนายน 2568 สมาคมจะจ่ายเงินสงเคราะห์ในส่วนที่เหลือก็ตามที่หักได้จากสมาชิก ก็นับไปอีกไม่เกิน 90 วันนะครับ หลังจากที่สมาคมจ่ายครั้งที่ 1 ก็คือนับถัดจากเนี่ยแหละ 23 มิถุนายน 2568 ไปอีกไม่เกิน 90 วัน ท่านก็จะได้ก้อนที่ 2 ส่วนก้อนที่ 3 เนี่ย งวดสุดท้ายต้องรอไปประมาณ 1 ปีนะครับ และที่สำคัญคือมันจะไม่ครบทุกบาททุกสตางค์ ก็คือจะไม่ได้ 531,346 บาท 96 สตางค์ มันไม่ได้ยอดนี้หรอกครับ เพราะว่ามันมีคนที่ไม่สามารถหักได้จริงๆ และกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็พ้นจากการเป็นสมาชิกภาพไปแล้วนะ ก็เข้าใจตรงกันนะครับ สมาคมจะจ่ายให้ทายาทให้มากที่สุดเท่าที่สมาคมเก็บได้ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะครับ ข่าวสารนี้มีประโยชน์นะ อสม.สามารถแชร์ต่อกันได้ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ